เอาละครับ Welcome to Shandian ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับ เออวิเคราะห์เหตุการณ์สักนิดหนึ่งครับ จากมังงะตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด ผมก็เพิ่งอ่านเมื่อกี้เลย อย่างที่เคยมีเปิดเผยในวันพีชตอนที่ แปดร้อยสิบแปด ในเล่มที่ แปดสิบสอง โอเด้งได้เดินทางครั้งสุดท้ายพร้อมกับโรเจอร์ในเกาะสุดท้ายราฟเทล และล่าสุดตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด ในฉากย้อนอดีตของโอเด้งบนเรือมีโรเจอร์ เรลี่ เกียบัน คอกคัส ซีกัน แชงคูส และบากี้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนครับ โรเจอร์พิชิตแกนไลน์ได้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน นับไทม์ไลน์ได้จากอายุของลูฟี่ ที่ห่างกับเอสสามปี และรูทได้ทนอุ้มท้องเอสนานถึง ยี่สิบ เดือน ตอนที่เอสเกิดโรเจอร์ได้ตายไปเกือบ สอง ปีแล้ว รัฐบาลโลกเนี่ยต้องการกำจัดทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรเจอร์ครับจากอันนี้ผมค่อนข้างชัวร์ว่าบากี้กับแชงคูสเนี่ยเคยไปราฟเทลมาแล้ว ดูจากความสนิทกันของโอเด้งที่เรียกแชงคูสว่าอาคาทาโร่และเรียกบากี้ว่าบากี้จิโร่ในการตั้งชื่อผู้ชายของญี่ปุ่นเนี่ยครับ ทาโร่มักสื่อถึงลูกชายคนแรก ส่วนจิโร่คือลูกชายคนที่สอง บากี้เลยไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ครับ และจากวันพีชเล่มที่สามตอนที่สิบแปดเป็นฉากย้อนอดีตของบากี้บากี้ก็ได้เล่าถึงความแค้นที่มีต่อแชงคูสเพราะทำให้เขาต้องกลายเป็นพวกมีพลังพิเศษจากการกินผลไม้ปีศาจ เออ ก็น่าแค้นอยู่นะ เพราะบากี้เนี่ยเป็นพวกคลั่งสมบัติถึงขนาดที่คิดว่าใต้ทะเลเนี่ยต้องมีสมบัติเยอะแน่ๆ ในเรือโอโรแจ็กสันตอนนั้นมีสคอปเปอร์เกียร์บานและเลลี่อยู่บนเรือแล้ว ก็ที่เห็นแบบชัดเจนนะ ส่วนคอกคัตอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าฉากย้อนอดีตของบากี้คอกคัตอยู่บนเรือด้วยหรือเปล่าหนังสือวันพีชสามเล่มแปลชื่อคอกคัตไม่เหมือนกันสักเล่ม แต่คนที่แชงพูดถึงตอนนั้นก็มีความเป็นไปได้อยู่ครับว่าน่าจะเป็นคอกคัต ในฉากย้อนความหลังที่แสนจะน่ายินดีของบากี้ คงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากแยกย้ายกับโอเด้งครับ ส่วนอีกประเด็นที่เคยมีทฤษฎีว่าโรเจอร์เป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจ จากตอนที่บากี้กินผลบาระบาระเอ่อของปลอมนะครับเพราะแชงเนี่ยมันไปปั่นบากี้ว่าผลไม้ปีศาจเนี่ยถ้าเอาไปขายจะได้เงินหลักร้อยล้านเบลีเลย ไอ้บากี้เนี่ยได้ยินแบบนั้นก็เกิดแผนการเลยครับปิ๊งไอเดีย จัดฉากกินผลไม้ปีศาจปลอมเพื่อจะเอาของจริงไปขาย ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่พวกลูกเรือตื่นเต้นมากกับการที่บากี้กินผลไม้ปีศาจ เพราะพวกเขาได้ยินแค่ข่าวลือว่ากินแล้วจะมีพลังพิเศษ นั่นก็เป็นการเฉลยไปในตัวครับว่าโรเจอร์อาจจะไม่ได้มีพลังจากผลปีศาจก็ได้ เพราะหากโรเจอร์มีพลังพิเศษจริง มันก็ต้องมีลูกเรือที่ได้เห็นกันบ้างแล้ว ก็เคลียร์ประเด็นนี้ไปครับ และอย่างบากี้เนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ได้สนใจสมบัติในตำนานอย่างวันพีชเลย สิ่งที่บากี้สนใจคือสมบัติของกัปตันจอนมากกว่า มันเชื่อมกับประเด็นตรงที่ว่าถ้าบากี้เคยไปราฟเทลมาแล้วและได้รู้ว่าวันพีชเนี่ยคืออะไรมันก็อาจจะไม่ใช่สมบัติที่มีค่าเหมือนเงินทองที่บากี้ใฝ่ฝันครับสุดท้ายประเด็นแผลที่ใต้ตาซ้ายของแชงคูสในตอนที่แชงอยู่บนเรือโอโรแจ็กสันตอนนั้นยังไม่มีแผลเป็นเลยครับใน เอส บี เอส เล่มที่สี่ท้ายตอน ยี่สิบเจ็ด ได้เฉลยอายุของลูฟี่และแชงว่าเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยแชงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อายุของลูฟี่ก่อนช่วง time skip คือ สิบเจ็ด ปี แชงมีอายุห่างกับลูฟี่ ยี่สิบ ปี ลูฟี่เกิดหลังจากโรเจอร์ตายได้ ห้า ปี เท่ากับว่าแชงเคยอยู่บนเรือของโรเจอร์ตอนอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีครับก็ตั้งใจฟังดีๆนะครับจากวันพีชตอนที่หนึ่งการพบกันครั้งแรกของแชงและลูฟี่ตอนนั้นแชงมีแผลที่ใต้ตาอยู่แล้วนั่นแปลว่าทีชเคยสู้กับแชงและฝากแผลที่ใต้ตาไว้ให้ ก่อนที่แชงจะขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิครับเพราะแชงคูสเนี่ยเพิ่งจะเป็นสี่จักรพรรดิได้ไม่นานก็เมื่อหกปีก่อนเองเฉลยจากวันพีชตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เฉลยพร้อมกับค่าหัวของแชงครับปัจจุบันแชงคูสอายุ สามสิบเก้า ปีและลูฟี่อายุ สิบเก้า ปีจบครับ คือผมก็คิดถูกนะที่ซื้อหนังสือวันพีชฉบับอีบุ๊กมาอ่าน ถ้าอ่านจากเว็บแปลเนี่ยข้อมูลบางอย่างมันมั่วแน่อย่างตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมังงะฉบับหนังสือแปลว่ากัปตันจรแต่ในสแกนแปลว่ากัปตันโจรก็คือข้อมูลนิดเดียวมันก็เพี้ยนได้ผมเลยคิดว่าไหนๆก็ตั้งใจทำแล้วทำให้ดีไปเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยมีหนังสือวันพีชครบทุกเล่มเลยนะแต่หลังจากเลิกกับแฟนคนล่าสุดเนี่ยเขาเผาหนังสือผม ไอ้เลิกกันเนี่ยก็เสียใจนะแต่ก็ไม่เจ็บใจเท่าที่เผาหนังสือผมเลยเพราะมันมีความทรงจำในอดีตครับมันเป็นหนังสือเล่มแรกที่ผมเก็บตังค์ซื้อในวัยเด็กนึกทีไรก็เสียดายไม่หายครับโอเคก่อนจากกันผมมีของแถมครับคลิปนี้ บากี้เนี่ยเคยถูกเรียกว่าบูกี้ นั่นเป็นชื่อแรกที่อาจารย์โอดะตั้งให้แต่มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์แกไปดูหนังแล้วในหนังเนี่ยมีตัวละครที่ชื่อบูกี้แกเลยเปลี่ยนใจไม่ตั้งชื่อบูกี้คงเห็นว่าชื่อมันโหลมั้งครับ และอย่างพี่หลงสามดาบโซโลเนี่ยก็เกือบแล้วนะเกือบจะเป็นลูกน้องของบากี้เพราะอาจารย์โอดะเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นตอนแรกแต่ก็ดีแล้วครับที่เปลี่ยนใจเนาะข้อมูลก็จากวันพีชเล่มที่สามครับเออก็ขอขอบคุณมากครับที่กลับมาดูคลิปผมอีกครั้งก็ช่วงนี้รู้สึกว่า ช่องผมเนี่ยจะมาแรงอยู่นะ <laughs> หลงตัวเองนิดนึง ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามกันก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆวิเคราะห์เนื้อเรื่องวันพีชมาให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันครับส่วนคลิป entertain ก็จะเป็นข้อมูลย่อยๆของวันพีชก็จะลงสัปดาห์ละคลิปถึงสองคลิปครับถ้ามีเวลาว่างมากเนาะโอเคชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย